ไงมันอยู่
อัญญาทำอะไรคะ อัญญาทำอะไรกับน้ำหอมมาม่า มาม่าได้กลิ่นน้ำหอมเต็มบ้านเลยเนี่ย อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้
หนูทำอะไรอะถ้าไม่ได้กลิ่นน้ำหอมนี่คือมาม่าไม่รู้เลยว่าทำอะไร อือหือฉีดซะเยอะเลย ฉีดที่ไหนคะ น้ำหอมอยู่ไหน หืม
เออ
เออ
ไม่ใช่อยู่
ฉีดที่ฉีดที่ไหน หนูฉีดที่ไหน
เออ อยู่
อ๋อ ฉีดในในกระเป๋า
มันเป็นอันนี้ใช่ไหมเป็นอันนี้
ฉีดอันนี้เหรอ
ใช่
หนูอย่าฉีดเยอะสิคะลูก เขาไม่ให้ฉีดเยอะนะ กลิ่นมันจะแรง มันจะได้กลิ่นแรง โอเค
โอเค พี่พี่ดู อ่ะอ่ะอันนี้เป็นการเป็นคาร์นวัล
ค่ะ
เมื่อกี้หนูเป็นอันนี้
อือฮึ
ที่คาร์นวัล
เนี่ยหนูแต่งหน้าเองเหรอคะเนี่ย
เออใช่
สวยไหมคะ สวยเหรอ อันนี้แต่งเองใช่ไหมคะ
ใช่
ลิปสติกก็ทาเอง วิ่งวับ เอาลิปไหนทาคะเนี่ย ลิปไหนทา คุณพระเจ้า
รีบ
คุณพระของมาม่า อย่าเล่นสิ
รีบอ่ะรีบอันนี้ คือคือนี่
แค่อันนี้
ใช่
เปิดให้มาม่าดูก่อนไม่ใช่หักหมดแล้วเหรอ อย่า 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 อย่าได้โปรด อย่า
ไม่ไม่ค่ะ
เดี๋ยวต้องเอาแอบละ ไม่ได้ อันนี้หวงหวงถนอมทนุถนอมมาก
เห็นไหม
อันนี้ได้จับหรือเปล่าอันนี้โอ้โห
เออ มันหัก
ทำไมถึง เนี่ยดูสิ ไว้เลย ใช่ค่ะ
มันหัก
ไว้เลย หนูคะ หนูไม่ควรจับนะคะ อือหือ จะร้องไห้ อันนี้ไม่ได้ หนูห้ามจับ ไม่จับ ไม่ให้จับค่ะ อัญญารู้ไหมว่า ราคามันแรงมาก
อันอันนี้มันหมดแล้ว
เอาไปทิ้งเลยค่ะ อันนี้จะทาต้องขอมาม่าอนุญาตมาม่าให้เป็นมาม่าเป็นคนทาให้โอเคไหม
โอเค
นะคะ โอเคไหมคะ ถ้าอัญญาดาต้องมาบอกมาม่าก่อน เออถ้าอัญญาดาจะทาต้องมาบอกมาม่าก่อนนะ มองหน้าค่ะ มองหน้าก่อน ถ้าอัญญาดา อัญญาดาจะทาอัญญาดามาบอกมาม่าก่อนนะคะ
โอเค
สัญญาค่ะ สัญญานะ ห้ามทาเองนะ หักหมดเลย เสียดายมาก
โอเค
เสียดายมากค่ะ
หนูหากันนี่
อืม